สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาเก็บเห็ดโคนนะครับ นี่เป็นเห็ดโคนใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็ดโคนจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ ตามโคกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าตะโมะนะครับ เป็นภาษาบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ พูดเป็นภาษาเขมรนะครับ เรียกว่าตะโมะนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ เห็ดโคนนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เมื่อกี้มีคนมานะครับ ก็เลยต้องไปซ่อนก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาแย่งนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ เอาแค่มีดอันเล็กมา ถ้ามีคนมาก็ต้องเดินหลบก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่เก็บได้นะครับ นี่นะครับ เราเก็บมาจากแถวๆนั้นนะครับ นี่ นี่ เต็มตะกร้าเลย นี่นะครับ โอ้ สุดยอดนะครับปีนี้ อันนี้ยังไม่ได้สำรวจหมดนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะกลับมาดูอีกรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ
มาดูตรงนี้กันแล้ว
เดี๋ยวต้องปิดไว้นะครับ เดี๋ยวคนจะมาเห็น ว่าเมื่อกี้คนอย่างเยอะเลยนะครับ อยู่กันแค่ข้ามฝั่งนี้นะครับ แต่เขาไม่รู้นะครับว่าเราอยู่ตรงนี้ โอ้ ด้านบนก็มีนะครับนี่ นี่นะครับนี่เมื่อกี้ว่าจะถ่ายให้ดูตอนเห็ดโคนเยอะๆแล้วนะครับ แต่ว่ามีคนเยอะนะครับ ถ่ายไม่ได้ ต้องรีบเก็บให้เสร็จก่อนเอานั่นกระเม็ดมองตัวนามาไหมนี่นะครับ ถ้าเอามีดที่ใหญ่ๆมากกว่านี้ก็น่าจะแค่สนุกนะครับ น่าจะงัดได้นะครับ มีดเล็กนี้งัดไม่ได้นะครับ มีดมันอ่อน ตรงนี้ป่าลำชีนะครับ ตรงหนองตาเฮงนะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะขอหาเห็ดต่อก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ดูเห็ดอีกรอบนะครับ นี่